ขอต้อนรับเข้าสู่ ApotaStyle Channel นะครับ และนี่คือการรีวิวกระเป๋า Fjällräven Kanken Weekander ครับผม ก็จริงๆตัว Weekander เนี่ยนะครับก็เป็นกระเป๋ารุ่นใหม่ที่เพิ่งไปสอยมาจากงานบ้านและสวนแฟร์นะครับ ก็จริงๆถือเป็นงานเปิดตัวของเจ้า Weekander รุ่นแรกรุ่นเนี่ยครั้งแรกเลยนะครับ ก็จริงๆใช้มาสักพักแล้วเกือบเดือนสองเดือนได้นะครับ วันนี้ก็เลยอยากมารีวิวให้ดูเผื่อว่าใครกำลังตัดสินใจอยากจะซื้อนะครับ ก็ จะได้เป็นเอาไปตัดสินใจกันนะครับ โดยภาพรวมนะครับตัว Weekander เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือแบบผ้าเดียวกับตัว Kånken เลยนะครับ จริงๆแบบผ้าหรือตีดีไซน์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือน Kånken เลยเพียงแต่ลักษณะการดีไซน์โดยการวางกับพื้นการกับเบาะอย่างเงี้ยครับ เป็นแนวนอนครับเป็นกระเป๋าแบบแนวนอนเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับ มีสายสะพายแบบด้านข้างได้ รวมถึงถ้าพลิกออกมาเนี่ยก็เป็นเป้ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองปิดกระเป๋าแล้วเดี๋ยวไว้ดูก่อนนะฮะ นี่นะครับก็เป็นกระเป๋าเป้ได้นะครับ ไว้สะพายแบบเอ่อไปลุยต่างจังหวัด หรือว่าไปแบบนั่งเครื่องบินเป็นแบบ carry on ไป แต่ก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้เนาะ <laughs> นะครับ ก็ต้องอาจจะให้ดูดูกัน แต่ว่า point ก็คือแบบถ้าเกิดว่าต้องเดินทางต้องการความคล่องตัวอย่างเงี้ยอาจจะเลือกเป็นแบบสะพายด้านก็ปรับได้ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยนะครับไอ้ตัวสายสะพายด้านข้างเนี่ยก็สามารถเอ่อเขาเรียกว่าไง สามารถถอดได้นี่นะครับ ก็จริงๆไอ้ตัวแบบอย่างนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับรุ่น Kånken ที่แบบใช้แบบสามารถถอดเก็บสายได้นะครับ ก็ใครอยากสะพายหลังก็เก็บสายไปเลยก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ก็ต้าก็เอาไว้สะพายข้างนี่แหละ เพราะว่าสะดวกดีครับ ใช้งานง่ายหยิบเป๋าตรงเป๋าตังอะไรออกมา แล้วก็มีบ้างที่สะพายเป็นเป้นะครับ กระเป๋าด้านหน้านะครับ ก็จะกว้างตามแบบดีไซน์ของเขาอะเนาะมันก็เลยจะแบบค่อนข้างแบบยิ่งใหญ่พอสมควร นะครับ <laughs> ก็แต่ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าเก็บของแบบได้เยอะมากๆ อย่างถ้าใส่บัตรพนักงานกุญแจบ้านหรือว่าแบบปากกงปากกาเนี่ยก็โยนเข้าไปในนี้ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะแบบต้องก็ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ได้เซิร์ฟกับแบบออฟฟิศเท่าไหร่ เพราะว่ามันใช้คำว่า Weekender เนาะแปลว่านะตอนนี้มันเอาไว้ใช้แบบวันหยุดเดินทางอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมผมเองเนี่ยตัวต้าเองเนี่ยของมันเยอะฮะ ก็เลยนี้ ทีนี้ความพิเศษของ Weekender ครับ คือช่องเก็บของเนี่ยมีสองช่องครับผม นี่เห็นไหมฮะ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้มาด้วยนะ อันนี้ต้าใส่เองนะไอตัวส้มๆเนี่ยซื้อสั่งมาเองจาก Shopee นะครับ <laughs> อันนี้สั่งมาเองนะ ไม่ได้มากับกระเป๋านะ แต่ว่าที่ไอตัวซิปเนี่ยกระเป๋าเนี่ยมันมีสองช่องครับ ช่องแรกด้านหน้าเนี่ยเหมือนเอาไว้เก็บเสื้อผ้ารองเท้าครับผม อ่านะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ นะครับ ก็เอาไว้เก็บเสื้อผ้า เพราะว่าตัวข้างในเนี่ยจะมีลิปซิปอีกสองตัวเห็นไหมฮะ อ่าเดี๋ยวพลิกกล้องให้ดูก่อนนะครับ ก็จะมีซิปอีกสองตัวเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยสามารถเก็บของได้นะครับ แยกเป็นสอง สองชิ้นได้ ผ้าข้างในก็เหมือนแบบจริงๆเหมือนกันน้ำเหมือนกันนะ เพราะว่าแบบไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นรุ่นของผ้าของ Kanken เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มีสองช่องเก็บของแบบยิบย่อยใส่ถุงเท้าใส่เอ่อไอ้นี่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีช่องที่ใส่ของด้านหน้านะครับ งานนี้ขออวดหน่อยตอนไป Fjällräven ไปที่งานของเอ่อบ้านและสวนแฟร์เนี่ยก็มีแบบซื้อใบนี้แล้วก็ได้ lucky draw จับสลากมา เป็นผ้าแบบผ้าพันคอเป็นไอเนี้ยครับ เป็นคอลเลกชันของ Kanken Art ด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ทีมงานของ Adjective ก็บอกว่าโอ้โหกว่าจะไอตัวนี้เป็นรางวัลใหญ่มากนะครับ กว่าจะออกเนี่ยนานมากเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีขายด้วยหรือเปล่าอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาบอกว่า Exclusive มากๆนะครับ ก็เลยแบบอ่ะโอเค แอบดีใจปลื้มปิ่มอยู่เล็กๆ <laughs> นะครับอ่ะอันนี้คือช่องแรก ดังนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยช่องแรกเนี้ยครับมันเหมือนแบบมันกันน้ำกันอะไรได้ก็เหมือนเอาไว้เก็บเสื้อผ้าเก็บสัมภาระต้องเดินทาง ส่วนอันเนี้ยช่องที่สองเนี่ยช่องใหญ่อีกช่องนึงเนี่ยนะครับเป็นช่องที่เหมือนเอาไว้ใช้พวกแบบอุปกรณ์ของต่างๆเลยครับ นะครับเพราะว่าอย่างเนี้ยซึ่งสองช่องเนี้ยมันจริงๆมันคือช่องใส่ของเดียวกันแต่ว่ามันจะมีเป็นตัวผ้าเนี้ยที่เก็บไว้เนี่ยเห็นไหมฮะนี่ลองเปิดดูเนี่ยเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นผ้าไอ้ตัวเนี้ยมันเหมือนแบบมันกันชั้นแบ่งเป็นชั้นไว้นะครับก็ถือว่าเย็บได้แน่นหนาอยู่พอสมควรนะนะครับแล้วก็ในช่องนี้นะครับก็จะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่ของคือถ้าเรานึกสภาพเหมือนแบบต้องไปประชุมต่างจังหวัดสัก สี่ห้า วันไปสัมมนาอะไรเงี้ยนี่ว่ากระเป๋านี้เอาอยู่นะครับเพราะว่ามันมีช่องสำหรับใส่ของเนี่ยใหญ่มากเป็นอุปกรณ์นึงต้าก็เลยเอาไว้แบบใส่พวกกระเป๋าตังกระเป๋าเก็บของใส่ยาใส่หมวกใส่อะไรต่างๆมีขยะด้วยนะครับเก็บเลยแล้วกันนะครับแล้วก็มีช่องสำหรับใส่กระติกน้ำอย่างนี้นะครับอ่าเฟลโลเห็นไหมฮะ <laughs> ก็ก็ยังใช้อยู่นะครับแล้วก็มีช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กด้วยตรงนี้เป็นเหมือนแบบที่รอง soft case ไปเลยนะครับ รุ่นนี้ชดเชยเพราะว่าไม่มีไอตัวเบาะรองนั่งที่เหมือนเอาไว้ดันทรงกระเป๋า Kanken ถูกไหมฮะมันก็จะมีไอตัวที่ช่องใส่ช่องแบบโน้ตบุ๊กกระเป๋าโน้ตบุ๊กนี้ขึ้นมานะครับก็ถือว่าเจ๋งเลยทีเดียวนะฮะ นะครับ นี่นะครับก็อันนี้เป็นฟังก์ชันโดยรวมของกระเป๋า Fjällräven Kanken Weekander นะครับส่วนตัวสายสะพายก็ ปรับพับเก็บอาจจะถอดไม่ได้เนาะก็อาจจะยึดเก็บไว้แบบนี้นะครับเอ่อเป็นปกติเนาะทีนี้เนี่ยถ้ารีวิวเนี่ยตอนนี้ใช้มาหนึ่งเดือนเกือบโอ้เกือบ เกือบเดือนกว่าแล้วนะครับถือว่า work มากโอเคมากเพราะว่า บรรจุของได้เยอะมากนะครับแล้วก็มันสามารถเปลี่ยนสะพายแบบสะพายหลังสะพายข้างซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ยนี่จริงๆก็คือพาไปแบบไปเที่ยวสิงคโปร์มาแล้วรอบหนึ่งครับผมค่อนข้างทนเลยทีเดียวแล้วก็เอ่อขึ้นกระเป๋าสะพาย ใส่ของหนักๆเนี่ยสะพายเนี่ยก็ไม่เจ็บด้วยครับ เพราะว่าสายสะพายมันเนี่ยเป็นของแบบเชือกแบบ Kangen เนาะแล้วมันค่อนข้างหนาค่อนข้างกว้างเลย เวลาสะพายมันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ หรือตัวถ้าเกิดว่าจะสะพายเป็นแบบเป้เนี่ยมันก็จะมีตัว soft ตรงนี้รองไหล่ด้วย ซึ่งเจ๋งมากๆนะครับ ราคาตอนนี้ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทก็ถือว่าแอบสูงอยู่นิดนึงนะครับ ก็ไม่ <laughs> ก็ถ้าเกิดซื้อไว้อย่างเงี้ยก็เลยแบบรู้สึกว่าอาจจะต้องแบบตอบโจทย์กับคนที่มีของเยอะๆ ชอบเดินทางหรือพกพาบ่อยๆ อยากจะมีกระเป๋า Kangen ที่แบบเอาไว้เดินทางไปต่างจังหวัด ไปไปแบบต่างประเทศ แต่ว่ามันก็ไม่เหมาะกับเป็นแบบ carry on เนาะ สองวันสองคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือแบบใครเดินทางแบบไปเที่ยวไปแคมป์ระยะสั้น แต่ก็แบบแอบมีแบบทิ้งงานไม่ได้เอา iPad เอาอะไรใส่ไปอย่างเงี้ยก็ก็ถือว่าเหมาะเลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดถามจริงๆนะส่วนตัวเนี่ยคิดว่ากระเป๋า Kanken Weekander เนี่ยน่าจะเหมาะกับคนที่แบบไปประชุมไปทำงานอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ยก็น่าจะเหมาะเพราะว่ามันแบบคือเหมือนมันดีไซน์ให้แบบสามารถใช้ทั้งทำงานได้ใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถเดินทางใส่กระเป๋าได้อะไรได้ใส่ของอะไรได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแยกชั้นชัดเจนแบบเก็บของไปชั้นหนึ่งมีซิปสองซิป ถ้าเทียบนะรู้สึกว่าถือว่าตัวกระเป๋าเนี่ยครับค่อนข้างแบบเอ่อตอบโจทย์สำหรับต้านะ เพราะว่าพื้นฐานเป็นคนของเยอะมากนะครับ แล้วก็เอ่อตัวเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเราอยากจะไปใบเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอตัว Weekender เนี่ยมันโอเคอยู่เนาะนะครับ ทีนี้ปัญหาคลาสสิกของ Kangen นะเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยดันทรงเท่าไหร่ มันไม่ค่อยเป็นทรงตามสไตล์ของ Kangen น่ะนะครับ แล้วก็เรื่องเปื้อนง่ายนี่ก็เกิดจากที่ใช้มาหนึ่งเดือนเห็นไหมครับ ถ้าเกิดสังเกตดีๆตรงนี้ก็คือแบบเริ่มเริ่มดำๆคล้ำๆแล้ว มีเริ่มเป็นหงอกด้วยนะครับ ตามสไตล์ของผ้า Kangen ถ้าไม่ซีเรียสผ่านจุดนั้นมาได้ <laughs> เรารู้สึกว่ามัน work แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ายังซีเรียสอยู่เนี่ย อันนี้ก็ต้องทำใจและต้องยอมรับก่อนนะครับ คือมันด้วยความที่มันเป็นผ้า Kangen แบบไฟอะไรนะไวไนลอนนะครับ ก็คือเป็นผ้าสไตล์แบบเดียวกับกระเป๋า Kangen เลยอะไรเงี้ย ข้อดีของมันก็คืออะไรก็ตามที่เป็น gadget ของ Kangen อย่างเช่นแบบตัวแว็กซ์ตัวอะไรเงี้ยก็ลงได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าใช้สีเหลืองนะครับ แต่จริงๆเนี่ยจะมีทั้งหมด หก สีด้วยกันนะครับ ที่ชอบเนาะมันก็จะมีสีน้ำเงินนะครับ สีดำใช่ไหม แล้วก็เอ่อสีเป็นสี navy เนาะ สี navy สีดำ สี ochre ออกนะครับ ochre นี่คือสีที่ต้าใช้นะครับ มี forest green ออกเขียวๆฟ้าๆมี oak red นะครับ แล้วก็เป็นสี pastel lavender นะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าซื้อในเว็บไซต์ในช็อปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ไปลองดูนะครับ ถ้าใครชอบ Kangen เป็นสายลุยมีไปเที่ยวแบบออกแคมป์สามวันสองคืน หรือบินไปเที่ยวต่างประเทศแบบ ไม่ได้นานมากนะครับ หรือเป็นสายต้องเดินออกเดินทางสัมมนา อยากจบจบใบเดียวที่กระเป๋าใบเดียว แนะนำใบนี้ หรือถ้าวันนี้ต้องมีอุปกรณ์มีเสื้อผ้าไปเล่นฟิตเนสชอบเล่นฟิตเนสอยากได้กระเป๋า Kanken ที่แบบสะพายข้างได้แล้วก็สะพายเป็นเป้ได้ก็แนะนำเพราะมีช่องใส่กระติกน้ำด้วยเห็นไหมนะครับ ก็ถือว่า work ในระดับหนึ่งแต่แล้วก็ แต่ถ้าเกิดว่านานๆทีไม่ได้ใช้อันนี้ก็พูดตามตรงว่าไม่เหมาะนะครับ เพราะว่ามัน ราคาค่อนข้างสูงเลยเกือบ เจ็ดพัน นะฮะอืมถึงแม้ว่าโน้ตบุ๊กที่รองรับมันจะได้ถึงแบบ สิบเจ็ด นิ้วก็ตามทีเนาะแต่ว่ามันก็ ก็ค่อนข้างจะแบบ สูงไปนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผมถือว่า พอใจพอสมควรนะครับ แล้วก็ หนึ่ง เดือน สอง เดือนประมาณเดือน สอง เดือนที่ใช้มาก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ชอบมากๆนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปเข้าไปดูข้อมูลได้นะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับที่ The Adjective ทุกสาขานะครับ แล้วก็ที่เว็บไซต์นะครับ kongen foraven dot co dot th นะครับ search ไปเลยนะครับ Kanken Weekander ครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ